ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ๋วๆ ยายรินมาอีกแล้วค่ะ มาคือเก่า <laughs> แดดดีหลายพี่น้องเอ้ย สะออนค่ะ สะออนแดดค่ะ มื้อนี้ยายรินก็สิมาจัดคลิปให้แฟนเพจ แฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นอยากรู้ว่าความแตกต่างทางอังกฤษกับไทยนี่เป็นจั่งใดค่ะ ยายรินก็สิมาเว้าเรื่องพื้นฐานชีวิตเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นเรื่องพื้นฐานชีวิตของคนอยู่นี่ค่ะ ในด้านอีกด้านหนึ่งที่เฮาบ่รู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาฟังยาวๆ ไปนำกันพี่น้องค่ะ อย่าล้มเด้อ ค่ะ พื้นฐานชีวิตของคนอยู่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงาน เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 17 18 สั่วเพิ่นสิเกษียณนี่ 65 ปีพี่น้อง 65 ปี ส่วนผู้ชายนี่ 70 ปีนะ เพิ่นสิได้เกษียณงาน ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลเหล่านั้นเพิ่นเฮ็ดงานอิหยัง บางคนรับราชการ เป็นทหาร เป็นอิหยังจั่งซี้ เพิ่นก็สามารถเกษียณอายุได้ เกษียณงานก่อนอายุค่ะ อย่างเช่น 50 55 ปี เพิ่นก็เกษียณ ออกมากินเงินก้อนของเพิ่นที่เพิ่นทำงานกับหน้าที่การงานนั้นๆ นะคะ ค่ะ เพิ่นก็สิเกษียณไวแหน่ แต่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำทั่วไป คือยายรินเนี่ย รับจ้างกินเงินเดือนทั่วไปที่บ่ได้เป็นราชการเป็นหยังเนี่ยค่ะ ยายรินก็สิเฮ็ดงานไปจนฮอดอายุ 65 ค่ะ ถ้ารัฐบาลเพิ่นบ่เปลี่ยนกฎอีกนะคะ อายุฮอด 65 ปีก็สิเกษียณงาน ก็จั่งสิได้ออกมากินเงินเกษียณเจ้าของค่ะ พี่น้องค่ะ นี่คือพื้นฐานชีวิตการทำงานของคนอังกฤษอยู่นี่ ส่วน Hello, how are you? <laughs> You wanna come? Hmm? You want to see my video? <laughs> She wondering. <laughs> นั่นล่ะ ส่วนในอีกมุมหนึ่งเด้พี่น้องค่ะ ในอีกมุมหนึ่งที่หลายๆ คนบ่รู้ ยายรินสิเอาอีกมุมที่แย่ๆ ของการพื้นฐานของชีวิตของเพิ่นนี่มาเว้าให้ฟัง ก็คือ หม่องยายรินอยู่นี่สิเป็นบ้านพักฉุกเฉินพี่น้องค่ะ ยายรินเอิ้นบ้านพักฉุกเฉินเพราะหยังว่าติ ตึกหม่องยายรินทำงานนี่บ่ว่าสิเป็นออกเรือนจำมา หรือว่า เลิกราหย่าร้าง หรือว่าถูก กระทำทารุณทำร้ายต่างๆ บ่ว่าสิเป็นคนจีน คนดำ คนเอเชีย หรือฝรั่งเอง เพิ่นบ่มีหม้องไปค่ะ ขอทานคือกันค่ะ เว้าง่ายๆซะขอทานค่ะ เพิ่นบ่มีหม้องไปบ่มีหม้องอยู่เนี่ย รัฐบาลน่ะสิเอาเพิ่นไปไว้ตึกหม้องยายรินเฮ็ดงานค่ะ เอาไปไว้หั้นเพิ่นก็สิ รัฐบาลบ้านเพิ่นนี่ก็สิพยายาม หาหม้องให้บุคคลเหล่าเนี่ยอยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่ง คันเป็นครอบครัว ที่มีลูกมีเต้า รัฐบาลเพิ่นก็สิหาบ้านเป็นหลัง สองห้องนอน สามห้องนอนให้บุคคลเหล่านั้นอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นดีหม้องนี้ล่ะ รัฐบาลอังกฤษ เพิ่นบ่ได้ถิ่ม ประชาชนของเพิ่นพี่น้อง คันเจ้าเข้ามาอยู่ในประเทศนี้แล้ว บ่แม่นแต่เป็นฝรั่งเดะ คนหลายๆ เอเชีย คนไทย คนหยังเนี่ย ที่ตกทุกข์ได้ยาก บ่มีหม้องไปเนี่ย ถูกไล่ออก บ่มีเงินค่าเช่าบ้านแล้วถูกเจ้าของบ้านไล่ออกไล่หยัง หรือว่าตกงานตกหยังเสีย บ่มีหม้องไปเนี่ย รัฐบาลเพิ่นสิให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นตรงนี้เด้พี่น้องค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างอังกฤษกับบ้านเฮา ซึ่งยายรินคิดว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีเด้พี่น้อง อยู่เมืองไทยบ่มีเด้แบบนี้แม่นบ่ ค่ะ คิดว่ารัฐบาลบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้มาซ่อยเฮาหม้องนี้เด้แม่นบ่พี่น้อง แม่นยายรินเว้าผิดบ่ คันยายรินเว้าบ่ถูกก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ก็บ่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเจ้าของพอปานใดค่ะ ก็สิเว้าส่วนทางนี้พื้นฐานชีวิตให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า แล้วบัดทีนี้ รัฐบาลเพิ่นก็ ให้เงินให้ทอง ของบุคคลเหล่านี้เด้ค่ะ แล้วบัดทีนี้เงินทองที่บุคคลเหล่านี้เคลมกินเนี่ย จนกว่าเขาสิดูแลเจ้าของได้หรือว่า อิหยังก็แล้วแต่เนี่ย มาจากไสค่ะ เพิ่นเอามาจากไส รัฐบาลก็หักจากภาษีการทำงานของเฮานี่แหละค่ะ หักจากยายริน หักจากหลายๆคนที่ทำงานเสียภาษีค่ะ ภาษีที่รัฐบาลหักเงินเดือนเฮาไปในส่วนนั้นน่ะ เพิ่นก็สิเอามาถัวเฉลี่ย เลี้ยงดูประชาชนผู้เดือดร้อนนี่ล่ะค่ะ เลี้ยงให้ตำรวจ ให้อันนั้นอันนี้ อันนี้ ให้เด็กน้อยจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้บุคคลผู้ด้อยโอกาสซะ เว้าหม้องแม่นค่ะ ให้ผู้ด้อยโอกาสจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็เอามาให้หม้องนี้ล่ะ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบกับบ้านเฮา ก็คิดว่า สิมีความห่างไกลกันหลายเติบอยู่ดอกค่ะ มีความห่างไกลกันหลายเติบ ส่วนใหญ่แล้วบ้านเฮามันอยู่แบบ independent เนาะค่ะเนาะ เฮาอยู่ได้ด้วยลำแข้งของเฮาเนาะ คันรัฐบาลมีนโยบายออกมาว่า ให้เงินช่วยเหลืออันนั้นอันนี้ให้เราไปลงทะเบียนเอาก็แม่นอยู่นั่นคือความช่วยเหลือของรัฐบาลไทยเราเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นความช่วยเหลือแค่ฉาบฉวยแค่ชั่วคราวแต่ว่าของอังกฤษนี่เพิ่นมีระบบนี้มาแต่ใดแต่ไรแล้วเดะพี่น้องค่ะเพิ่นมีระบบแบบนี้มาแต่ใดแต่ไรของคนประเทศอังกฤษเนี่ย ขอทานนำถนนหนทางนี่หรือว่าคนที่ไร้บ้านนี่เพิ่นสิบ่อยากให้มีในทาวน์ในเมืองเลยเดะเพิ่นสิเอามาไว้แล้วเพิ่นสิจัดสรรปันส่วนให้เพิ่นคนเหล่านี้ได้มีหม้องอยู่ Hello. <laughs> Good afternoon. Yes, lovely. <laughs> Yes, I am. <laughs> Yes, I am. I'm talking to myself. <laughs> Enjoy your day. Where? Okay, I see you soon. <laughs> Let me finish my job first. <laughs> แล้วเศรษฐีชวนยายรินไปกินอยู่ในผับพะนะว่าผับเปิดแล้วมามาว่าซั่นมาดื่มว่าซั่นว่าเพิ่นมาจอดเรือไว้ค่ะพี่น้องยายรินลงไปย่างนำเพิ่นบ่ได้ดอกมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอันนี้ยายรินยืนอยู่เทิงสะพานเพิ่นก็เลยฮ้องทักทายยายรินได้ค่ะเฮามาต่อกันเรื่องรัฐบาลของอังกฤษเนาะค่ะเนาะรัฐบาลเพิ่นนี่สิพยายามจัดพื้นฐานชีวิตให้คนของเพิ่นน่ะได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งเด้อพี่น้องค่ะ บ้านหรือแฟลตที่รัฐบาลหาให้ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมูลมังสังขยาของรัฐบาลเองล่ะค่ะเป็นบ้านหลวงเป็นแฟลตหลวงหรือว่าถ้าเป็นบ้านของเอกชนแฟลตเอกชนรัฐบาลเพิ่นก็จ่ายค่าเช่าให้เดะค่ะพี่น้องจั่งสมมุติว่าเอ้าถ้าสมมุติว่ายายรินมีแฟนแม่นบ่แล้วบัดทีนี้ยายรินมีลูกสามคนบัดนี้ถิ่มกันกับแฟนบัดนี้เอ้าอะถิ่มกันบ่มีหม้องอยู่มีหม้องไปเด้อ ยายรินก็สิพาลูกหอบลูกเนี่ยไปอยู่หม้องนี้ล่ะหม้องว่านี่ล่ะหม้องตึกฉุกเฉินนี่ล่ะโลดแล้วก็รอให้รัฐบาลหาบ้านสามห้องนอนให้สี่ห้องนอนให้เราค่ะอยู่เป็นปีก็อยู่ไปบัดทีนี้เรื่องอาหารการกินรัฐบาลเพิ่นก็มีให้เด้อพี่น้องค่ะเพิ่นสิมีอาหารกระป๋องให้มีถ้วยโถโอชามให้มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เจ้าหมดซุอย่างพี่น้องนี่คือมุมที่พื้นฐานชีวิตของเขาถ้าหากวันใดวันหนึ่งเขาเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเขาเจ้าก็บ่อดตายดอกพี่น้องแม่นเจ้าไปเป็นขอทานนั่งอยู่ข้างถนนหลวงเพิ่นก็สิหอบเจ้ามาไว้ตึกที่ยายรินเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็สิมาจัดแจงระบบชีวิตให้ค่ะผู้ใดตกงานหรือว่ามาจากประเทศใดก็ตามช่างค่ะมีความเดือดร้อนต่างๆเพิ่นก็สิหาหม้องอยู่หม้องเซาให้คิดว่านี่คือความแตกต่างในข้อดีที่บ้านเราบ่มี คิดว่าบ่มีนะคะ สอง อยู่ประเทศนี่ มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วพี่น้อง มันก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นคนไร้บ้านดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีผู้ใดอยากไปอยู่จุดนั้นดอก แต่ในเมื่อเขามีจุดนั้นขึ้นมา หลวงก็ยังมีสถานที่รองรับให้บุคคลเหล่านี้ค่ะ เด็กน้อยอยู่นี่ เกิดอยู่นี่ มีเงินเดือนกินหมดเด้อพี่น้อง รู้สึกว่า 82 ปอนด์ 82 ปอนด์ต่อคนค่ะ น้องพิมพ์ก็ได้ค่ะ จนกว่าเด็กสิฮอด 18 ปีค่ะ จนกว่าเด็กสิฮอดอายุ 18 ปีค่ะ หลวงให้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าลูกคนที่สองก็สิได้ลดลงมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เขาให้ค่าข้าวต้มขนมค่ะ ซึ่งมันเป็นกฎของอยู่นี่ เพิ่นให้ซุคนพี่น้อง แล้วก็เด็กน้อยที่มาจากประเทศอื่นๆ ติดสอยห้อยตามมารดามาเนี่ย ได้หมดซุคนพี่น้อง ได้ค่ะ โดยความชอบธรรมเพิ่นให้ค่ะพี่น้อง เพิ่นให้ <laughs> ค่ะ พื้นฐานอันชีวิตของคนอยู่นี่ ก็ในสายตาของยายรินแล้ว มันก็ดีนะคะ ความต่างมันก็ดีหลายกว่าบ้านเฮาหลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง แต่ในมุมมองของฝรั่งนำกัน เขาเจ้าก็อยากจะดูถูกกันแหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีมารยาทเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่มาเว้าให้กันเสียอกเสียใจดอกว่าข้อยจนเจ้ารวยนะ เพิ่นก็บ่เว้ากันดอก ฝรั่งเขาเจ้ามีมารยาทพี่น้อง เพิ่นมีมารยาทตั่ว จ้ะ จ้ะ อันนี้เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ คันแม่นยายรินบ่ได้เฮ็ดงานอยู่หั้น ยายรินก็สิบ่รู้บ่เห็น เพราะว่ายายรินนี่เฮ็ดงานให้หลวงเด้พี่น้อง หม่องทำงานของยายรินนี่เป็นของรัฐบาลค่ะ ค่ะ บ่ต้องย้านตกงานค่ะ ค่ะ เพราะว่าหน้าที่การงานของยายรินมันก็มั่นคงพอ และอีกอย่างหนึ่ง ยายรินเฮ็ดงานให้รัฐบาลค่ะ เฮ็ดงานของหลวงของรัฐ ดังนั้นแล้วก็เลยพอมีความรู้มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รู้พื้นฐานชีวิตของคนอยู่นี่ ถ้าเวลาสิ้นเนื้อประดาตัว หรือว่าบ่มีทางไปจั่งซี้ เพิ่นไปไส เพิ่นได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใดค่ะ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ ค่ะ รัฐก็ช่วยเงินทอง เป็นเงินเป็นทองซี้ เพิ่นก็แจกแจงช่วยออกไป จั่งในกรณีเจ็บป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวจั่งซี้ ก็สิมีองค์กรนั้นๆ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ อย่างเช่น เด็กน้อย ถ้าแม่นลูกเขาเจ้าเป็นคนบ่ค่อยโอเคปานใด มีปัญหาทางสมองหรือว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ย เพิ่นก็สิมี รัฐน่ะก็สิมีอีกองค์กรหนึ่งเข้ามา เขาเอิ้นว่าโซเชียลค่ะ แม่นล่ะ เกี่ยวกับองค์กรรักษาสิทธิสตรีและเด็กหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ ยายรินเว้าบ่ถูก ขออภัยหลายๆ ค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นก็สิมีเข้ามาเกี่ยวข้อง มาดูมาแลมาเบิ่งค่ะ ถ้าป่วยเพิ่นก็มีหมอมาเบิ่ง หรือว่าถึงขั้นจะต้องส่งโรงพยาบาล เพิ่นก็สิช่วยเหลือหม่องนี้ค่ะ ค่ะ นี่คือผลดีของคนอยู่นี่ตรงที่ว่าไปจั่งใดเพิ่นก็ยังได้รับความช่วยเหลือค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มีทางเลือก เพิ่นก็บ่อยากเข้าไปอยู่ในจุดคำว่าคนไร้บ้านดอกพี่น้องค่ะ บ่มีไผอยากอยู่จุดนั้น มื้อใดมื้อหนึ่งคันยายรินบ่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน บ่มีงานเฮ็ดเด้อ สมมุติ อันแลนด์ลอร์ดนี่ เจ้าของบ้านที่ยายรินเช่าอยู่นี่ ไล่ยายรินออก ยายรินบ่มีหม่องไป ยายรินสิไปไส ยายรินก็สิไปนี่ล่ะ หอบลูกไปนี่ล่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะคือความแตกต่างระหว่างบ้านเฮาบ่มี แต่อยู่อังกฤษเพิ่นมีค่ะ ค่ะ นี่คือความดีของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศค่ะ ในมุมมองของเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็สิช่วยเหลือเจ้าของให้เต็มที่ ให้เต็มเหยียดเต็มสุดล่ะค่ะ เป็นไปได้ก็บ่อยากให้เจ้าของลงไปอยู่จุดนั้นดอก มันรู้สึกจั่งใดดอก บอกบ่ถูกค่ะ สำหรับยายรินเองนะ ยายรินก็พยายามถีบตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าอันใดมันเป็นสิทธิถูกต้องที่เฮาควรสิได้ สิเป็นเนี่ย ยายรินก็ยอมรับว่ายายรินเอาค่ะ เพราะว่าเจ้านายยายรินก็ซ่อยยายรินเด้ค่ะ อันนั้นเธอได้บ่ อันนี้เธอได้นำเขาบ่ บ่เคยบ่ได้ เจ้านายยายรินก็ซ่อยเฮ็ดให้ ให้ยายรินได้มีรายได้ ซ่อยเหลือเจ้าของ เพราะว่ายายรินเลี้ยงลูกคนเดียว น้องพิมพ์ก็บ่ทันได้เรียนจบจั่งซี้นะ เพิ่นก็ให้ยายริน ซ่อยยายรินอยู่ค่ะ เจ้านายก็เฮ็ดเรื่องซ่อยให้ รัฐบาลเพิ่นก็ซ่อยยายรินมา ยายรินก็พออยู่ได้ไปเป็นกับลูกอ้อมๆแอ้มๆไปค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ยายรินก็มีแนวมาเว้าให้แฟนคลับฟังถึงความแตกต่างระหว่างอังกฤษกับไทย คลิปนี้สิเป็นพื้นฐานของชีวิตคนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ยายรินก็สิมีแนวมาเว้าสู่ฟังเป็นอันๆอย่างๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิจบไปซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินสิขอลาไปซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมรับฟัง แล้วก็ติดสอยห้อยตามกันไปพี่น้อง ยู้กันซ่อยกันพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายรินก็สิไปหาพี่หาน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าล่ะ อาจสิช้าแหน่ แต่ก็ไปแท้แน่นอนค่ะ ค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะคะ ดูแลเจ้าของด้วยเด้อ หวัดดีจ้า